เบิ่งกับย้ำแหม
เออ มาเบิ่งการยำก่อนไปเบิ่งการยำก่อนพี่น้องผู้ใดอยากเหมาให
พระเอกนางเอก
้ทีมพระเอกนางเอกก็สามารถเหมาได้เด้อ
ยำแซลมอนนะคะ
อันนี้ยำแซลมอนครับ
ใช่อันนี้สไลด์
เราทำสะอาดนะครับทำสะอาดเลยคือเราแพ็คไว้เลยเราแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ150 บาทคือคุ้มใช้แซลมอนนอร์เวย์แท้นะครับไม่มีของปลอมเด้อ
อันนี้ยำหอย
ยำหอยแครงเหลือแค่1อัน
นางรมนะ
อันนี้หอยนางรมนี่ทุกคนต้องกินบอกเลยครับเพราะว่ายั่ว
signature
ใส่กระถินโรยไป
โตแล้วค่ะ
เลิศ
อันนี้ยำแซลมอนนะคะ
อันนี้ยำแซลมอนครับเบิ่งความแซลมอนพี่น้องมีแต่ตอนแซลมอนอีหลีนี่
ต้นทอบานนี่
เรายำแบบที่เรากินอยู่บ้านก็คือที่ใส่ตะไคร้แล้วก็ใบ
สะระแหน่
สะระแหน่ครับ
ใบ
เอาใส่อีก
แม่ปะ อุ้ย
เน้นเน้นบอกเลย
เอาว่าถือไปไหนไหมสามอันไหม แล้วเดี๋ยว ไปไก่
มากูถือไปซอย ยำจะหมดแล้วนะป้า
นี่ไปนะคะ
มา
เอาบูธดาราคือว่าจะมาซอยเพื่อขายของ
ยังมาสั่งยำหลักกันหนี
เอามาหาเอา
เอาซอนมาแม่ เบิ่งหอยนางรม
ใช่จะเอาหอยนางรมเนี่ย
มีเม็ดกระถินด้วยวันนี้สดแบบ
จะเอาหอยนางรมด้วยวันนี้เร็วๆยั่ว
ยั่วๆเดี๋ยวไปส่งป้าป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอา ส่งป้าป่าก่อนนะครับ ออเดอร์มาเลยนะครับออเดอร์มาเลย ออเดอร์มาเลย อยู่ใส่ล่ะ ไปนั่งใส่ล่ะป้าดพี่เอามาพี่ นั่งไก่แห้ง เอายำมาส่ง สั่ง
ทำไมเขาสั่งไปสามอย่างได้อันเดียวล่ะ
เออดิกำลังตามมา จำรวมเหรอครับ หอยแครงแซลมอนละกะหอยนางรม รวมกันเล่นบ่โอเคครับ
แล้วทำไมของฉันไม่ได้กินฟรี
เอาอันนี้เสียเงินดินี่
จะเอามาบอ
ยัง
เสื้อผ้าทักไปบอกด้วยเสื้อผ้ามาให้แน่
บ่ เดี๋ยวมาอ้วนไปเฮ็ดมาให้พี่ต่อ รวม3อย่าง รวมใส่จานใหญ่มาเลย
ยำใครไม่รู้อร่อยจังเลยครับ ยำใครไม่รู้อร่อยจังเลย
แซ่บบ่ กินน้ำเนี่ย
เอา
<laughs>
ก็เลยนำมากินน้ำ
บ่ทันได้ซิมอยู่ได้เห็ด
อะไรนะ
บ่ทันได้ซิม
แซ่บเลยเหรอ เอาเวลาไหนไปซื้อของ เอาเวลาอย่างไปซื้อของ
ของแมคโครหมดเลย แซลมอนคือเกรดเอ อีหลีแซลมอนเกรดเออีหลี
ไปนอนเลย
ก็เชื่อแล้ว
ไปนอน
เดินทางไกลนะ อืม
confirm แล้วนะวันที่9
เตรียมตัวแล้วจ้าเตรียมตัวตาย
เราโปรโมทได้ไหมเราโปรโมทกันเองได้ไหม
ชุดยั่วๆ
เอากูไม่ได้เซ็ตได้จริงแน่สิเสนอไป
เฮ้ย
เอาแบบนั้นบ่เอาแบบมือทะเลบ่
อุ้ย อีแบม ย้ำกูออกเบิดเดี๋ยวนี้ ย้ำกูออกเบิดเดี๋ยวนี้
ด้วย
ย่ำหัว
กูมีคลิปอยู่กูส่งให้
<laughs> อันนี้บ่ทันได้ปรุงมันก็เลยบ่ปานใด
แสบอยู่กินอะไรอยู่
อย่ามาพูด
เออ
เดี๋ยวน้องกำลังเอามาให้ มันก็ได้บางดีเถอะวะ เขินปะนะมีแต่คนเขิน
เหมือนนี่หยังมูเจ้าประท่านในชิ่งอยู่ติเขามากันเขามากัน
แต่งหน้าไปแต่งหน้าไป
เออสั้นเหล่าสั้นเหล่าสองไม่เหรอ ประกันไป ทางก็เป็นผีไป
ว่าอยู่ โอเคครับไปแล้วครับ
เอา
เป็นคนพระเอกนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย แค่นี้
แค่นี้บอก
แล้วก็บวช